เค้กว่าสื่อสารอะดีที่สุดวิธีการสื่อสารเอ่อที่เรียกว่า I message หลักง่ายๆมันมีสามส่วนคือหนึ่งขึ้นต้นด้วยความรู้สึกเราก่อนต่อด้วยพฤติกรรมของเขาที่เราไม่โอเคที่เราไม่ชอบและต่อด้วยแล้วเราอยากให้เขาแก้ยังไง
อืม อืม อืม
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ รายการสถานีนานา เพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะคะ
สถานีต่อไป นานา Next station นานา by จี บี เอ็น Talk
สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการสถานีนานานะฮะ รายการที่ชวนพูดคุยเรื่องต่างๆนานา ไม่ว่าจะเป็นเศรษฐกิจก็ดี การเมืองหรือประเด็นต่างๆในสังคมครับ ที่คริสเตียนไม่ค่อยพูดถึงนะฮะ อยู่กับผมครับ พิเชษฐ์จีรวัฒน์เลิศนะครับ กับหมูนะครับ อ่ะ วันนี้ฮะ อยากพาชวนมาพูดคุยกันหน่อยในเรื่องบางเรื่องที่คิดว่ามันน่าจะเป็นเรื่องที่เกิดขึ้นกับทุกครอบครัวหรือแม้แต่เราในวัยเด็กด้วยเนาะ บางทีเราอาจจะไม่มีศัพท์อะไรที่มันเป็นทางการมากนัก เราอาจจะคิดว่าเป็นการในเรื่องของการพูดคุยกันหรือการไม่เห็นคุณค่าในครอบครัวเนาะ แต่จริงๆแล้วมันมีศัพท์ที่ใช้คำว่า Toxic parent เนาะ เป็นเรื่องที่เราไม่สามารถหลีกเลี่ยงได้เลยในสังคมนะครับ อ่ะ วันนี้นะฮะ อยากจะมาชวนคุยกันหน่อย เพราะว่าเรื่องนี้เนี่ยเป็นกระแสมาก ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของโซเชียล TikTok YouTube Facebook ก็ดี ก็แชร์แต่เรื่องนี้ทั้งนั้นเลยนะครับ วันนี้เหมือนเดิมอยากจะมาชวนคุยกับน้องเค้กนะครับ พรสวรรค์ไหลสุวรรณนะฮะ นักจิตวิทยาเด็กนะครับ Child Safeguarding Program Officer นะครับ สวัสดีฮะน้องเค้ก
สวัสดีค่ะ
แหม่ไม่ได้เจอกันนาน
ใช่
เราเจอกันหลายรายการมากบอกเลย
ใช่ค่ะก็จะคุ้นๆเนาะเสียงนี้มาอีกแล้ว
เสียงนี้มาอีกแล้วนะฮะ คุยไม่หยุดอีกแล้วนะ โอเค วันนี้พี่อยากมาชวนคุยหน่อยนะ เหมือนเรารู้จักกันใน ใน ในหลายช่วงอายุของพี่นะครับ ไม่ว่าจะเป็นก่อนแต่งงานเนาะแต่งงาน
ค่ะ
แล้วตอนนี้ก็มีลูกแล้วเนาะ ก็หลายช่วงเหมือนกัน แต่ว่าเรื่องหนึ่งที่มันไม่เคยเปลี่ยนเลยคือเรื่องของปัญหาเด็กและครอบครัว วันนี้อยากชวนคุยหน่อยนะครับ
ค่ะใช่ค่ะ
ในเรื่องของ
ค่ะ
Toxic Parent เนี่ย อยากรู้จริงๆเลยว่าไอ้คำคำนี้เนี่ย หรือพฤติกรรมสัญญาอะไรเนี่ยที่มันบอกว่าเป็น Toxic สำหรับเด็ก
เราพูดถึงคำว่า Toxic parent เนาะ
ครับ
บางทีเวลาคนฟังเนี่ยก็อาจจะรู้สึกกลัวเนาะว่าแบบเฮ้ยฉันเป็นแบบนั้นแบบนี้หรือเปล่าอะไรอย่างงี้เนาะ
อืม อื
อ่าคือเชื่อว่าทุกคนเนี่ยเราก็อยากที่จะเป็นพ่อแม่ที่ดีเนาะไม่มีใครอยากจะเป็นพ่อแม่ที่เป็นพิษ
ม อืม ใช
กับลูกเนาะ
่
แต่ว่าบางทีเนี่ยเราอาจจะเผลอทำพฤติกรรมอะไรบางอย่างลงไปเนาะโดยโดยเราอาจจะไม่ได้ตั้งใจหรือว่าตั้งใจอะไรแบบนี้นะคะซึ่งวันนี้ก็อยากจะชวนทุกคนเนาะลองมาสำรวจด้วยกันนะคะถ้าเรา
อืม
ไม่ได้ทำเนาะโอ้ก็เป็นที่อะไรที่ดีมากนะแต่ว่าถ้าเกิดว่าโอเคเราเผลอทำอะไรอย่างนี้นะคะก็ไม่เป็นไรนะคะเพราะว่าทุกคนก็เป็นมนุษย์เนาะเราก็สามารถที่จะทำผิดพลาดได้นะคะวันนี้ก็ลองดูว่าเอ๊ะแล้วเราจะสามารถปรับเปลี่ยนยังไงได้บ้างเนาะให้ให้สิ่งที่เราทำเนี่ยมันไม่ได้เป็นพิษกับลูกมากจนเกินไปเนาะ
ก็ดีไป อืม อืม นั่นหมายความว่า ไอ้สิ่งที่พูดเนี่ย ถ้าบอกออกไปว่ามันเป็นพฤติกรรมแบบไหน ไม่ได้หมายความว่าคุณกำลังเป็นอยู่ แต่คุณอาจจะมีเผลอไปที่เป็นแบบนั้น
ใช่ใช่คือเราไม่ได้จะบอกว่าแบบสิ่งที่เราจะพูดเนี่ย
อืม
ถ้าสมมติไปตรงกับใครบางบางคนอย่างเงี้ยแล้วเรารู้สึกว่าโอ๊ยเรากำลังด่าคุณอยู่นะว่าคุณเป็น toxic parent หรือเป็นพ่อแม่ที่เป็นพิษเนาะ
<chuckles> อา ๆๆ อืม
แต่ว่าเราอะแค่อยากชวนให้คุณดูว่าแบบเออพฤติกรรมเหล่านี้มันอาจจะเป็นพิษกับลูกก็ได้
อืม
บางคนอาจจะบอกว่าอ้าวทำไมอะฉันก็โตมาพ่อแม่ที่เป็นแบบนี้
ก็เลี้ยงแบบนี้มา
ก็ไม่เห็นเป็นอะไรเลย
เออ
ก็ไม่เห็นเป็นพิษอะไรเลย
อืม
ก็อยากจะบอกว่ามันก็ไม่เหมือนกันเนาะคือเรากับลูกอาจจะคนละคนกันอะไรแบบนี้เนาะบางอย่างที่ที่มันไม่เป็นพิษกับเราแต่ว่า
อือฮึ อืม ครับ
ด้วยสังคมที่มันเปลี่ยนไปเนาะมันก็อาจจะเป็นพิษกับลูกก็ได้อะไรแบบนี้
อืม ๆ ๆ อา โอเค
ค่ะพอมาพูดถึงว่าเออแล้วพฤติกรรมหรือว่าสัญญาณอะไรบ้างที่มันอาจจะเป็นพิษกับลูกเนาะจริงๆมันมีเยอะแบบเยอะมากแบบว่าถ้าไปลองหาใน
อื ม ๆ
Google ดูหรืออะไรเงี้ยค่ะมันก็จะมีแบบว่า หลายคนที่ให้ความนิยามหรืออะไรอย่างงี้เนาะซึ่งถ้า เค้กจะมาฝากคุณผู้ฟังวันนี้เนี่ยก็อยากจะ เหมือนกับจำกัดแค่สักสามอย่างพอคือแบบว่าย่อยออกมาให้มันเหลือสามอย่างใหญ่ๆเนาะที่จะให้เราจำง่ายๆแล้วก็เอาสามารถไปใช้ได้จริงๆนะคะ
อือฮึ
อันแรกเลยนะคะก็ พฤติกรรมหรือสัญญาณเนาะที่ที่รู้สึกว่าเออเริ่มเป็นพิษแล้วเนี่ยก็คือบ้านเนี่ยเริ่มไม่ไม่ใช่ที่ที่ปลอดภัยสำหรับลูกละ
โอ้โฮ
ลูกไม่ค่อยอยากจะกลับบ้านละแล้วลูกก็รู้สึกว่าบ้านเนี่ย มันไม่ได้เป็นที่ที่แบบมีคนรับฟังหรือว่าไม่ได้เป็นที่ที่เขารู้สึกว่าเขาปลอดภัยที่จะอยู่ที่บ้านเนาะยังไงอ่ายังไงทั้งครั้งที่เฮ้ยบ้านเรามีประตูล็อกนะบ้านเรามียามมีหมู่บ้านอย่างดีแบบอะไรเงี้ยทำไมถึงรู้สึกไม่ปลอดภัยเนาะมันอาจจะเป็นความรู้สึกไม่ปลอดภัยของเรื่องของจิตใจก็ได้เนาะบางอย่างเวลาเขาเล่าให้เราฟังแบบเนี้ย
อืม อืม
เราอาจจะแบบว่า response เขาแบบเอ่อด้วยการตำหนิหรือว่าด่าทอก็ได้
อื
หรือ
ม
เรารู้สึกว่าเราไม่ได้อยากฟังในสิ่งที่เขากำลังเล่าเราอยากสอนเขามากกว่า
อือ ฮึ ๆ
อ่าเคยเจอไหมแบบ
อืมพูดง่าย อ๋อ พูดง่าย ๆ คืออยากพูดมากกว่าที่จะฟังเขา
ใช
อยาก่จะสอนเขาว่าเป็นแบบนี้ไม่ได้
ใช่
ต้องเป็นแบบนี้ ทั้งบางครั้งอาจจะฟังไม่จบเลยด้วยซ้ำอืม
ใช่ก็ก็รู้สึกว่าแบบเออมันมันต้องสอนก่อนคืออันเนี้ยเคเข้าใจนะเพราะว่า
อืม ๆ
ด้วยความที่เรามีประสบการณ์เนาะเราเราเราเขาเรียกอะไรนะเราเราโตก่อนลูกอะเราเราเราเกิดมาก่อนเนาะแล้วก็จะเห็นโลกมาก่อนเนาะบางทีเราก็พอเขาพูดปุ๊บเราก็รู้ละว่าปลายทางมันจะประมาณไหนเราก็รีบตัดตอนแล้วก็บอกว่าเอออย่างนี้ดีกว่าอย่างนี้ดีกว่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะซึ่งบางทีเนี่ย
อืม อา อือ ๆ ๆ
มันอาจจะจริง
อืม
มันอาจจะจริงในในมุมมองของพ่อแม่เนาะว่าทำแบบนั้นแต่ว่าในมุมมองของลูกเขาอาจจะมองว่าเฮ้ยเขายังพูดไม่จบเขาเขาอาจจะไม่ได้อยากเล่าแค่เรื่องเขาอาจจะเป็นการระบายความรู้สึกของเขาหรือว่าอาจจะอยากมีใครสักคนที่ฟังเขาอย่างไม่ตัดสินน่ะอ่าพี่หมูเคยเคยแบบเวลาไปเล่าเรื่องให้ใครฟังเงี้ยเวลาเราเราสัมผัสได้เลยนะว่าคนฟังเราอ่ะเขากำลังตัดสินเราอยู่หรือเปล่าหรือเขากำลัง
อืม อืมๆ หรือฟังเราจริงไหม
ประเมินเราอยู่หรือเปล่าว่าแบบเอ๊ะเอ๊ะนี่มันทำไมถึงทำเรื่องแบบนี้ทำไมถึงพูดแบบนี้อะไรอย่างงี้เนาะแต่ถ้าเราฟังแบบไม่ตัดสินแล้วก็ไม่ประเมินเนี่ยมันก็จะทำให้คนที่เขามาเล่าเนี่ยเขาอยากที่จะเล่าต่อเนาะซึ่งสุดท้ายปลายทางอ่ะโอเคมันอาจจะจบเหมือนเดิมก็คือเราต้องแนะนำหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ว่าสุดท้ายก็อยากให้เราฟังไปก่อนอะไรแบบเนี้ยซึ่งถ้าลูกรู้สึกว่าโอเคบ้านมีคนรับฟังก็ก็อยากจะก็อยากจะกลับบ้านเนาะเนาะสมมติเจอเรื่องอะไรไม่ดีมาตลอดทั้งวันเนี่ยเออรู้สึกว่าอยากกลับบ้านเพราะบ้านเป็นพื้นที่ปลอดภัยมีคนรับฟังมีคนเข้าใจอะไรอย่างเงี้ย
อืม ๆ อืม อืมๆ อืม พี่ว่ามีผลเยอะมากนะ
อืม
เพราะว่าสุดท้ายแล้วอะ ลูกจะไม่เลือกคุยกับพ่อแม่
ใช่
ลูกจะไปคุยกับเพื่อนมากกว่า
ถูก
แล้วพ่อแม่ก็จะบอกว่า
ถูก
"ทำไมมีอะไรไม่คุยกับพ่อแม่เลย"
ใช
อ้าวก็หลายครั้งต้องยอมรับว่าพ่อแม่ฟังไม่เป็น
่ ใช่
อืม
ใช่ค่ะก็เนี่ยแหละมันยากเนาะการที่เราจะเราพูดเราพูดง่ายแหละว่าแบบเออทำให้บ้านเป็นเป็นที่ที่ปลอดภัยเนาะแต่ว่าเค้กเชื่อว่าถ้าพ่อแม่ทำได้อะ
อืม อืม
ลูกอะเขาก็จะไม่ไปไหนอะคือสมมุติว่าเขาเจอปัญหาหรืออะไรอย่างเงี้ยเขาก็ยังอยากที่จะกลับมาบ้านเนาะมันเหมือนเป็นเป็น safe zone ของเราอย่างเงี้ยแต่ทุกวันนี้เราจะเห็นว่าหลายๆคนไม่ได้มีเรื่องทุกข์ใจแล้วไม่ได้อยากกลับบ้านอะเพราะรู้สึกกลับไปมันยิ่งแบบ
อืม ใช
ยิ่งแย่กว่าเดิมอะเหมือนแบบถูกซ้ำเติมอีกหรือว่าถูกคนไม่เข้าใจอีกอะไรอย่างเงี้ยค่ะซึ่งในที่นี้เนี่ยไม่ได้หมายความว่าเขากลับไปบ้านแล้วเขาจะถูกตีถูกทำร้ายแค่ร่างกายเนาะแต่บางทีมันเป็นเรื่องของอารมณ์การการละเมิดทางอารมณ์ซึ่งกันและกันเนาะการใช้คำพูดการใช้สายตาการใช้น้ำเสียงที่มันอาจจะทำร้ายซึ่งกันและกันแบบนี้ค่ะซึ่งอาจจะทำโดยที่ไม่ได้ตั้งใจนะหมายถึงไม่ได้หมายความว่าพ่อแม่ทุกคนทำแบบนี้เพราะว่าอยากจะทำร้ายลูกเนาะแต่ว่าบางทีพฤติกรรมบางอย่างเนี่ยมันอาจจะไปทำร้ายเขาโดยที่เราไม่รู้ตัว
่อืม อืม อืมๆ อืม แล้วอย่างงี้เราควรจะบอกพ่อแม่ยังไง ที่ถ้าพ่อแม่ฟังอยู่ตอนเนี้ยคิดว่า เฮ้ย ตัวเองเข้าข่ายพฤติกรรมแบบเนี้ย ที่พอฟังลูกเสร็จปุ๊บ อุ๊ย ฉันเห็นแล้ว บทสุดท้ายของ จบของเรื่องเนี้ยจะเป็นยังไง เออ แต่ฉันแก้ปัญหาให้ก่อนเลยแล้วกัน แต่แก้ยังไงดี
อืม
อืม
อันนี้ก็ก็ยากอีกเนาะคือแบบว่าถ้าถ้าจะแก้จริงๆก็ต้องแก้ที่ที่คุณพ่อคุณแม่ก่อนเนาะเหมือนแบบเราอาจจะต้องเหมือนอดใจไว้แป๊บนึง
อืม อืม อาเออๆ
แบบอดทนอะที่จะฟังเขาก่อนอะแบบเออว่าโอเคเขาจะพูดอะไรหรืออะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าเรารู้แหละแบบเราเรารู้ว่าพ่อแม่อะเป็นคนที่มีประสบการณ์เป็นคนที่จะให้คำชี้แนะได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ว่าบางทีก็ก็ฟังเขาไปก่อนเพราะอย่างน้อยอะถ้าเราฟังเขาแล้วเขารู้สึกว่าเราฟังมันไม่ใช่แค่ครั้งนี้ที่เขาจะเล่าให้ฟัง
อืม อืม อืม
มันก็หมายถึงว่าครั้งหน้าๆเขาจะฟังเขาจะเล่าให้เราฟังแต่
อืม
สมมุติครั้งนี้เขาเล่าให้เราฟัง แล้วเขาได้รับการตอบสนองที่รู้สึกว่าไม่ได้ถูกฟังเลยหรืออะไรเงี้ย ครั้งหน้าเขาก็ไม่ไม่อยากที่จะเล่าแล้ว เขาก็จะไปเล่าให้คนอื่นที่เขารู้สึกว่าเออฟังเขามากกว่าแบบเนี้ย
อืม จริง ๆ ผมว่าเรื่องเนี้ย คุณพ่อคุณแม่ที่เป็นพ่อแม่เนี่ยน่าจะเข้าใจ ลองพลิกสถานการณ์เป็นสามีภรรยาดู บางครั้งเราอยากจะบ่นอะไรให้ภรรยาฟัง แต่ถ้าภรรยาแบบพูดไปก่อนแล้ว บางทีเนี่ย
อ่า
เราก็อาจจะไม่พูด
<chuckles> ใช่
อา อันนี้คือมันพลิกกันง่าย
<chuckles>
ๆ เลย เห็นแค่นี้
เออใช่
ถ้าคุณ อยากจะให้เขาฟัง คุ อยากจะให้เขาฟังคุณ คุณต้องเริ่มต้นฟังเขาก่อน
อืม ใช่ค่ะ
อืม
แล้วบางทีการฟังอ่ะเขาคนที่มาเล่าอ่ะเขาไม่ได้ต้องการการชี้แนะ หรือว่าต้องการทางออกนะ
อา อืม ๆ
เขาแค่อยากหาคนที่
รับฟัง
รับรับฟังเขาเหมือนเขาได้ระบายอ่ะเพราะสุดท้ายเขารู้แล้วว่าเขาจะทำยังไง
อืม
แต่เขาแค่แค่อยากหาคนรับฟัง
อือฮึ
รวมถึงเวลาเราเป็นผู้ให้คำปรึกษาแบบนี้ค่ะแบบเราเป็น
อืม
counselor เนาะมีคนมา counseling เราแบบเนี้ยวินาทีของ counselor ไม่ใช่บอกว่าคุณต้องทำหนึ่งสองสามสี่ห้าด้วยซ้ำแต่ว่าเป็นเพื่อนกับคนนั้นน่ะที่มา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 พูดให้เราฟังเนี่ยให้เขาเดินเดินไปเรื่อยๆจนเขาเห็น
อืม อืม ๆ อือฮึ
ว่าทางออกเนี่ยที่เขาอยากจะตัดสินใจแก้ไขกับเรื่องนั้นๆมันคืออะไรกันแน่เหมือนกันค่ะถ้าถ้าพ่อแม่สามารถเป็นคนนั้นได้อะ
อือฮึ
มันก็จะดีมากเลยนะคือเราไม่ต้องไปบอกว่าหนึ่งสองสามสี่ห้าต้องทำยังไงแต่ให้ลูกคิดเองว่าเขาจะทำอย่างไรแล้วแต่เราเป็นเพื่อนเขาที่จะอยู่ข้างเขาพี่ที่จะให้เขาหาเจออะไรแบบเนี้ย
อือฮึ อืม อืม อันนี้ดีมากเลยนะ จงเป็นเพื่อนเขา บางครั้งเป็นพ่อแม่มากเกินไปเนี่ย
อืม อืม
ลูกก็อาจจะ จะไม่ค่อยอยากจะคุยอะไร แต่ถ้าเป็นเพื่อนเขาเนี่ย
ใช่
อืม
ใช่คือเราไม่ได้บอกว่าต้องเป็นเพื่อนตลอดนะหมายถึงมันจะมีบางบาง
อาใช่ๆ
moment ก็ต้องเป็นพ่อแม่บาง
<chuckles>
moment ก็ต้องเป็นเพื่อ่นมันก็ต้องสลับสลับกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ใชๆ อืม
ค่ะอันนี้ก็เป็นอันแรกที่ที่รู้สึกว่าแบบโอเคทำยังไงก็ได้ให้บ้านอ่ะเป็นพื้นที่ที่ปลอดภัยแล้วก็รู้สึกว่าเออมันมีความอบอุ่นมันมีความรักอยู่ในนั้นแล้วลูกก็รู้สึกที่จะอยากกลับไปเนาะเป็นอันแรกนะที่ที่อยากให้ให้พ่อแม่ลองดูเนาะว่าว่าสิ่งที่เรากำลังทำอยู่ว่าเออเออมันมันเป็นแบบนี้ไหมหรือว่าถ้าเราทำตรงกันข้ามเนี่ยมันก็อาจจะกำลังเป็นพิษกับลูกอยู่เนาะ
อืม อืม อือฮึ อืม อืม
อย่างที่สองก็คือการที่เราไม่ได้คาดหวังกับลูกมากจนเกินความเป็นจริงอะค่ะ
อืม
แบบว่า คาดหวังอย่างเช่นเรามีความฝันอะไรบางอย่างเนาะแต่เราทำไม่ได้
อืม
เราก็คิดว่าโอเคไม่เป็นไรฉันมีลูกลูกฉันนี่แหละจะเป็นคนสืบทอดความฝันของฉัน
อุดมการณ์ของฉันเอง
ใช่อะไรแบบเนี้ยก็มันก็อาจจะไม่ใช่ความฝันของลูกอะไรอย่างงี้เนาะหรือบางอย่างอะลูกเรามีความสามารถระดับนี้แต่เราคาดหวังมากเลยจนไปถึงว่าโอเคเขาจะต้องเป็นนั่นนู่นเป็นอันนี้อะไรอย่างเงี้ยค่ะมันก็เหมือนกับเราไม่ได้ยอมรับลูกอย่างที่ลูกเป็นเนาะเหมือนแบบแบบความรักมันมันแอบจะมีเงื่อนไขนิดนึงว่าเอ่อจะต้องเป็นอย่างนั้นจะต้องเป็นแบบนี้เนาะรวมถึงการที่เราแบบพยายามเปรียบเทียบเนาะลูกเรากับอาจจะลูกเพื่อนเออป้าข้างบ้านหรือใครก็แล้วแต่อะไรแบบเนี้ยค่ะซึ่ง
อืม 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 ป้าข้างบ้าน <chuckles> อืม
เออ ไม่มีใครชอบเนาะที่จะโดนเปรียบเทียบกับกับคนอื่น
อืม
แล้วก็เค้กเชื่อว่ามนุษย์จะพัฒนาได้อะเราไม่สามารถพัฒนาโดยการเปรียบเทียบเรากับคนอื่นอะแต่เราจะต้องพัฒนาโดยการเปรียบเทียบเรากับเรา
อืม
ในอดีต
อือฮึ
อะไรแบบเนี้ยเออ ซึ่งมันมันจะดีกว่า ถ้าเรามัวไปเปรียบเทียบกับคนอื่นแล้วก็คือเขาเรียกอะไรอะเราไม่เหมือนกันอยู่แล้วอะเนาะอย่างแบบลูกป้าข้างบ้านเนี่ย เรื่องอะไรพันธุกรรมก็ไม่ใช่เหมือนเราละหรือว่าเรื่องสิ่งแวดล้อมที่เขาอยู่มันก็จะไม่เหมือนเราละดังนั้นน่ะถ้าเราเปรียบเทียบในสิ่งที่มันไม่เหมือนกันอะมัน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 ไม่ควรจะเปรียบเทียบกันได้อะไรเงี้ยค่ะแล้วเคยไปอ่านเหมือนเป็น
อืม
wording อันหนึ่งก็เป็นประโยคนึงนั่นแหละที่รู้สึกว่าเออถ้าเราเป็นพ่อแม่เราจึกนะกับคำนี้อะไรเงี้ยเหมือนแบบประมาณว่าเวลาพ่อแม่ชอบเปรียบเทียบลูกเนาะกับกับลูกเพื่อนอะสมมติทำไมไม่เก่งเหมือนคนนั้นทำไมไม่เรียนสอบได้เท่านั้นเท่านี้เหมือนคนนี้อะไรเงี้ยแล้วเพื่อนก็ไอ้ลูกไอ้ลูกเนี่ยก็เลยถามพ่อกลับมาว่าแล้วทำไมพ่อไม่รวยเหมือนเอ่อลุงลุงอะไรดีลุงเดวิดลุงท็อปลุงอะไรก็ได้คือแบบ
อืม อือ ๆ อ๋อ <chuckles>
เก็ตป้าคือหมายถึงว่าแบบ
เออ ๆ ๆ
เฮ้ยเรามีแต่มุมเราว่าแบบเราไปเปรียบเทียบ
อืม
ลูกอะว่าแบบอยากให้เรียนเก่งนู่นนี่นั่นแต่ถ้าวันหนึ่งลูกย้อนขึ้นมาแล้วว่าทำไมพ่อถึงไม่เห็นมีการงานที่มั่นคงหรือว่ามีเงินเยอะๆเหมือนกับลุงคนนู้นลุงคนนี้บ้างอะไรอย่างเงี้ยเออมันก็ก็น่าสนใจนะว่าบางทีเราคิดแต่มุมเราว่าแบบเรามีสิทธิ์ที่จะเปรียบเทียบลูกกับใครก็ได้แต่บางทีอ่ะในขณะเดียวกันลูกก็อาจจะเปรียบเทียบเรากับใครบางคนก็ได้เช่นกันอย่างเงี้ยแล้วเรารู้สึกยังไงถ้าเกิดลูกมาบอกแบบนั้นอะใช่ปะอืม
อืม อืม ใช่ ๆ ๆ อันนี้คือ มันกี่ยุคกี่สมัยมันก็ยังเป็นเรื่องแบบนี้อยู่เนาะ บางทีแบบว่าพ่อแม่มักจะมีคำพูดหนึ่งไว้ปกป้องตัวเองเสมอ ก็คือว่า พ่อกับแม่หวังดี
ใช
อยาก่ให้ลูกเป็นแบบนี้ อยากให้ลูกเป็นแบบนู้น
อืม
วันหนึ่งถ้าเจ้าโตขึ้น เจ้าก็จะรู้เองว่าพ่อแม่หวังดีขนาดไหน
อืม
มันก็เลยเป็นการส่งต่อส่งทอด เขาเรียกว่าอะไรอะ ความหวังดีแบบผิด ๆต่อ
อืม
ๆ กันมาจนถึงทุกวันเนี้ย
ใช่
อืม
ค่ะก็ก็อย่างที่เค้กบอกไปตั้งแต่แรกอะว่าไม่มีพ่อแม่คนไหนหรอกที่ที่จะอยากทำไม่ดีกับลูกอะ
อืม
เราทุกคนมีความหวังดีกับลูกเสมอ
อือฮึ
เพียงแต่ว่าบางอย่างที่เราคิดว่ามันดีในมุมมองของเรามันอาจจะไม่ตรงกับมุมมองของลูกอืมแล้วมันซึ่งซึ่งสิ่งเหล่านี้แหละมันทำให้เกิดปัญหาขึ้นในปัจจุบันนี้ที่ลูกไม่คุยกับพ่อแม่รู้สึกว่าคุยก็ไม่รู้เรื่องความคิดไม่เหมือนกันแบบอะไรอย่างเงี้ยค่ะตรงเนี้ยเราก็เลยรู้สึกว่าโอเคเออถ้าเรารู้ตัวเนาะหรือว่าเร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 าปรับหรือแก้ไขได้ทันอะโอเคเราจะไม่ไม่เสียความสัมพันธ์
อือฮึ อืม อืม อือฮึ
กับลูกไปอย่างเงี้ยค่ะอืม
อืม โอ้ อันนี้ อันนี้ อันนี้พี่ว่าจริงนะ หลายครั้งเราอยากสนิท อยากสนิทกับลูกนะ บางทีมันไม่ทันแล้วอะ
อืม
เพราะว่าบาดแผลที่มันอยู่ในจิตใจลูกอะ มัน มัน มันแก้ไม่ได้แล้วเมื่อลูกโตขึ้นน่ะ มันต้องเริ่มตั้งแต่ที่เขารู้เรื่องอะ แบบอะไรนะ ต้องปลูกฝังสมัยเด็ก ๆ ที่แบบเรามักจะโดนปลูกฝังใช่ไหมว่าต้องเป็น ถ้ายุคพี่อย่างเงี้ย เป็นหมอ
อืม
เป็นพยาบาล หรือเป็นข้าราชการ
ค่ะ
มัน มันจะดีอะไรอย่างเงี้ย แต่จริงๆแล้ว
อา ใช่ ๆ ๆ
<chuckles> เรา เราโตขึ้นเราถึงรู้ว่า เออ เรา เรา เราไม่ได้อยากเป็นอะไรเลยอย่างที่เขาบอก บางทีเราอาจจะอยาก อยากเป็นก็ได้ แต่เขาพูดจนเราไม่อยากเป็นน่ะ
อืม
เออ
รู้สึกว่ากดดันเนาะมันอาจจะกดดันเกินไป
รู้สึกว่ากดดัน
อะไรแบบนี้เนาะ
อืมใช่ ครับ อ่ะ อย่างที่สาม
อย่างที่สามเนี่ยคิดว่า เอ่อ ประสบการณ์ของทั้งเคกับพี่หมูว่าน่า น่าจะนะ น่าจะน่าจะต้องเคยเจอ
อืมอืม อืม อืม อืม
แน่ๆนะคะ ก็คือบางทีพ่อแม่วางบทบาทของตัวเองอะ เอ่อ สลับกับลูก
อ่า
อ่าก็คือ เอ่อ ในบาง <chuckles> บาง บางสถานการณ์อย่างเงี้ย พ่อแม่ก็ทำให้ตัวเองเป็นลูกแทน แล้วให้เราเป็นพ่อแม่แทน อ่ะ ถ้านึกไม่ออกก็อย่างเช่น สมมุติว่าพ่อแม่มีปัญหากันเองแบบนี้เนาะ จริงๆอ่ะ บทบาทของพ่อแม่เนี่ยควรจะต้องแก้ไขปัญหานั้นด้วย ด้วยตัวของกันเองกันและกัน
อืม
จะต้องไปคุยกันเองหรืออะไรแบบนี้เนาะ
อืมอืม อืม
แต่บางทีเนี่ยก็มักจะเอามาปรึกษาลูก
อืม
โดยที่เหมือน เหมือนไม่ใช่แค่ให้รับฟังอะ แต่เหมือนบาง บาง บางโอกาสลูกอะจะต้องเป็นคนนั้นในการที่จะแก้ไขปัญหา
อืม อือฮึ
นั้นด้วย
อืม
อ่ะสมมติเขางอนกันไม่ ไม่คุยกันอย่างเงี้ย
อา
ก็จะกลายเป็นว่าจะต้องให้ลูกบอกผ่านลูกว่าลูกจะทำอย่างนั้นอย่างนี้อย่างเงี้ยค่ะ
ไปบอกพ่อด้วยนะเออ
อ่ะหรือแบบไม่คุยนะ เธอมันลูกพ่อเดี๋ยวก็เข้าข้างหรืออะไรอย่างเงี้ย คือบางทีลูกก็จะงงว่า เอ๊ะ คือบทบาทคืออะไรอะ คือแบบว่าเขาเป็นลูก
อืม
ทำไมเขาถึงต้องมาจัดการปัญหาของพ่อแม่ ซึ่งตรงเนี้ยค่ะ บาง บางทีเราอาจจะคิดไม่ถึงเนาะว่ามัน มันหนักมากนะสำหรับเด็กที่ ที่จะต้องรู้สึกว่าคนนี้ก็คือแม่ของเขา คนนี้ก็คือพ่อของเขา แล้วเขาจะต้องเลือกข้างยังไง หรือเขาควรจะแก้ยังไงเพื่อให้อีกคนไม่เสียใจ แล้วทุกอย่างมาจบได้ด้วยดีหรืออะไรแบบเนี้ย ซึ่งบางทีอ่ะเป็นพ่อแม่ก็อาจจะไม่ได้คิดเยอะขนาดนั้นเนาะว่าแบบเออมันจะมีผลกับลูกไหมอะไรเงี้ยค่ะ แต่ว่าพอถ้าอย่างถามเด็กๆหรืออ่ะแม้แต่ถามพวกเราเองลองลองลองคิดกันดูนะคะว่าเออมันมีบางสถานการณ์ไหมที่เราต้องเหมือนแก้ไขปัญหาบางอย่างที่มันควรจะเป็น
อืม
part ของพ่อแม่แบบเนี้ย แต่เราต้องทำแทนอย่างเงี้ย ซึ่งมันมันหนักมาก แล้วบางทีเราก็กดดัน แล้วเราก็ไม่รู้ว่าเราควรจะแก้ปัญหายังไงอะไรแบบเนี้ยค่ะ อืม
อืม แล้วมันส่งผลกระทบต่อเด็กโดยตรงในเรื่องของการให้ความเคารพพ่อแม่ด้วยนะ เพราะเขารู้ความลับของพ่อ
อืม
เขารู้ความลับของแม่
อืม
เขารู้ว่าสองคนนี้มีความลับอะไรต่อกัน
อ่า
แล้วลูกดันรู้
อ่า
แล้วความเคารพของพ่อแม่เนี่ยจะหายไปทันทีเลย
อืม เนาะ
มันเลยไม่แปลกที่ ที่มันจะมีบางเคสที่ ที่แบบว่าทำไมลูกถึงไม่เคารพเลย ก็เพราะว่าแม่แหละ แม่ไป แม่ไปพูดอะไรให้ลูกฟัง สุดท้ายแล้วจริงๆแล้วมันควรจะเป็นเรื่องที่เรา
อืม
counseling แบบก่อนแต่งงานเนาะ มันควรจะเป็นเรื่องของคนสองคนที่ไปคุยกันที่ไม่ใช่เรื่องของลูกอะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ อืม คือทางที่ดีเนี่ย ถ้าเรามีปัญหา คู่เนาะคู่ของเราไม่ว่าจะเป็นสามีภรรยาอะไรเงี้ยค่ะก็ควรจะแก้ปัญหา ต่อกันและกันอะด้วยตัวด้วยตัวของเองด้วยด้วยตัวของตัวเองเนาะไม่ใช่แบบไปไปพึ่งลูกหรือว่าแม้แต่คุณแม่มีปัญหากับคุณตาคุณยายคุณปู่คุณย่าหรืออะไรอย่างเงี้ยคือมันอาจจะไม่ใช่เรื่องของคู่ละ
อืม อือ ๆ ๆ อืม
มันก็ยากนะสมมุติว่าไปแม่มีปัญหากับคุณย่าอย่างเงี้ย
เออ อืม
แล้วลูกต้องอยู่ตรงกลางแล้วคือยังไงคือจะต้องเข้าข้างใครหรืออะไรเงี้ยซึ่งบางทีเนี่ย
อือฮึ
เด็กมันก็ก็ก็ยากเหมือนกันอะที่จะที่จะแก้ไขปัญหาหรือแม้แต่ว่าจะเลือกข้างไหมหรือ
อืม อืม
จะยังไงอย่างเงี้ยค่ะซึ่งทางที่ดีถ้ามันเป็นปัญหาของผู้ใหญ่ผู้ใหญ่ควรจะจัดการไม่ควรที่จะให้เด็กรับรู้หรือว่า
อืม อืม อืม
ต้องไปแก้ไขอะไร
พี่ถามเพิ่ม สมมุติว่าบางครอบครัวเนี่ย มันมีปัญหาแบบที่เค้กบอกไปเรียบร้อยแล้ว ไม่ว่าจะเป็นบ้านไม่เป็นที่ปลอดภัย อย่าคาดหวังกับลูก พ่อแม่วางตัวไม่สมกับเป็นพ่อแม่ แล้วสมมุติว่าเขาเพิ่งมารู้ตอนเนี้ยว่า เฮ้ย ฉันเป็นอยู่
ค่ะ
เราจะแก้ไขทันไหม
เอางี้ทันหรือไม่ทันอ่ะมัน มันไม่รู้ว่าจะวัดจากอะไรเนาะ
เออ
แต่ว่าเค้กเชื่อว่าถ้าเราแก้ไขอ่ะย่อมดีกว่าไม่แก้ไม่แก้ไขหรือว่าปล่อยทิ้งไว้เฉยๆแน่นอนอ่ะ
อืม อืมอืมๆ อืม
อืมแต่ไม่ได้หมายความว่า เค้กจะรับประกันว่าเนี่ยถ้าเราแก้ไขตอนนี้โอ้ลูกจะกลับมาเป็นลูกที่น่ารักเหมือนเดิมหรืออะไรเงี้ยคือเค้กก็ไม่รู้ว่าแต่ละบ้านไม่เหมือนกันเด็กแต่ละคนไม่เหมือนกันแต่ว่าเค้กเชื่อว่าแก้ไขย่อมดีกว่าไม่แก้ไขแน่นอน
อืม อืม อืม
อืม
แล้วถ้าในมุมกลับกัน ถ้าลูกฟังอยู่
อืม
แล้วลูกรู้ว่าพ่อแม่ฉันเป็นแบบนี้อยู่
ค่ะ
เราเป็นลูกเนี่ยจะไปคุยกับพ่อแม่ยังไงดี เพราะว่าอย่างที่เรารู้กันว่าครอบครัวแต่ละครอบครัวต่างกัน
อืม ยาก
เพราะบางครอบครัวเนี่ย
ใช่
โอ้โห พ่อแม่คือแบบ คนจีนอะนะเราไม่ได้เหมารวมคนจีนทั้งหมดนะ
อืม
แต่ว่ามันมี culture บางอย่าง
<chuckles>
นะ นี่เกิดจากครอบครัวคนจีนเหมือนกัน มันจะมี culture บางอย่างที่เราจะเข้าไปคุย่กับ
ใชๆยากยาก
เออ
คืออ่ะคือก็ต้องพูดตามตรงเนาะว่าวิธีที่ดีที่สุดอ่ะก็คือการสื่อสาร
อืม อืม
เค้กว่าสื่อสารอ่ะดีที่สุดเพราะสุดท้ายถ้าต่างคนต่างเงียบมันจะมีใครรู้ล่ะจะไปเดาใจเหรอว่าแบบเอออันนี้มันคิดยังไงหรืออะไรกี่เนาะ
อืม อืม อือฮึ
แต่วิธีการสื่อสารมันก็มีวิธีเอ่อที่เรียกว่า I message
อืม
I message เนี่ยมันคือการสื่อสารที่เริ่มจากตัวเรา
อา
อย่างเช่นเริ่มประโยคนะจากจากจากตัวเค้กแบบเนี้ยสมมติว่าพี่หมูทำไม่ดีกับเค้กแบบเช่นพี่หมูตะโกน
อือ ๆ ๆ อืม
ตะโกนใส่เค้กเค้กไม่ชอบอย่างเงี้ยเนาะเค้กก็จะต้องบอกพี่หมูว่า เค้กรู้สึกไม่ดีเลยอ่ะ
อา
เริ่มจากเค้กนะ
อา ๆ
เค้กรู้สึกไม่ดีเลยไม่ดีอะไรไม่ดีทำไมคือมันเกิดอะไรขึ้นทำไมไม่ดีอ่ะไม่ดีเพราะอะไร
ไม่ดีเพราะอะไร อืม
ก็ต่อไปด้วยพฤติกรรม
อา
อ่ะถ้าเคยใครเคยฟัง episode ที่ก่อนๆเนี่ยเราจะเคยพูดถึงว่าเวลาเราจะตำหนิเด็กหรืออะไรอย่างเงี้ยเราจะไม่ตำหนิที่ตัวตนเราจะตำหนิที่
เออ อืม อืม
พฤติกรรมเออซึ่งเช่นกันอย่างเงี้ยค่ะเราจะไม่บอกว่าเค้กไม่ชอบเลยที่พี่หมูแบบเป็นคนไม่เคารพคนอื่นเนี่ยไม่ใช่
อืม อืม
ต้องบอกว่าเค้กเค้กแบบไม่ชอบเลยนะเวลาพี่หมูพูดเสียงดัง
อา
ก็คือจะบอกพฤติกรรมของพี่หมูว่าพี่หมูอะทำอะไร
อืม
อ่ะ พี่หมูช่วยพูดเบาลงได้ไหมคะ
อืม
อ่ะก็บอกอีกสุดท้ายว่าแล้วจะให้ให้พี่หมูทำยังไงล่ะ
อืม
แต่พี่หมูก็อาจจะมีความแบบอีโก้อยู่ตอนนั้นสมมตินะ
อา
พี่หมูก็จะแบบทำไมอะไรอะไรเงี้ยแต่ว่าสุดท้ายแล้วอะพี่หมูจะรู้ว่าเออเค้กต้องการอะไรเออสิ่งที่พี่หมูพูดพูดดังอะมันมัน
เออ ๆ อืม
มันทำให้เค้กรู้สึกไม่ดีเลยพี่หมูช่วยพูดเบาลงได้ไหมคะอย่างเงี้ย
อืม อืม อืม
มันก็อยากทำมากกว่าแบบพี่หมูไม่ไม่เขารู้คนอื่นเลยเนาะอะไรเงี้ยคือมันก็อืม
อืม ใช่ จริง ๆ มัน มัน มันไม่ได้ใช้ได้แค่สำหรับลูกนะ สามีภรรยารู้ดี
ใช่ ใช่ทุกคน
ใช่ สามีภรรยารู้ดี อย่างเงี้ย เวลาที่แบบเขาทำอะไรมาแล้วเรา ไม่มีใครอยากถูกกล่าวโทษหรอก นี่เป็นเรื่องจริงแต่ว่าอย่างที่เค้กบอกคือมันเป็นการสื่อสารและเป็นการ
อืม
check and recheck ได้ว่าสิ่งที่เรากำลังพูดออกไปเนี่ยมันหมายถึงอะไร
ใช
รู้สึก่อะไรต้องปรับปรุงตรงไหน
อืม
ต้องอะไรตรงไหนเนาะ แรก ๆ มันยากคือใน
มันยากมันยาก
เราแต่งงานกันแล้วอ่ะ มันรู้เรารู้นะ
อืม
เวลาเราจะบอกภรรยาหรือภรรยาบอกเราเนี่ย ล่าสุดเมื่อคืนก็มีเหมือนกัน <laughs> สดๆร้อนๆเลย
<chuckles>
เมื่อคืนก็
อืม
ก็ ก็มีเหมือนกันที่ ที่มันเป็นฟีลเหมือนกล่าวโทษเนาะ แต่ว่าอย่างที่เค้กบอกถ้าเราตั้งเราแบบมีสตินิดนึงใช้คำว่าสตินะ
ใช่
เพราะว่า
อะฮะ
อยู่สถานการณ์นั้นน่ะ คนที่ถูกกล่าวโทษมันไม่มีสติแน่นอน
อืม
มันก็จะกระโชกโคกฮากอะไรพูดออกมาเลยอะไรอย่างเงี้ย
อืม
แต่ถ้ามีสติมันจะดีมากเลยเรื่องนี้พี่เห็นด้วย
อืมก็คือหลักง่ายๆมันมีสามส่วนใน iMessage เนี่ยคือหนึ่งขึ้นต้นด้วยความรู้สึกเราก่อน
อืม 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 อ่า
ขึ้นต้นด้วยความรู้สึกเราต่อด้วยพฤติกรรมของเขาที่เราไม่โอเคที่เราไม่ชอบและต่อด้วยแล้วเราอยากให้เขาแก้ยังไง
อืม อืม อา
อย่างเช่นเค้กรู้สึกไม่ดีเลยที่พี่หมู
อืม
พูดตะโกนใส่เค้ก
อืม
พี่หมูช่วยพูดเบาลงได้ไหมคะอย่างเงี้ยก็คือสามส่วนอืม
อืม อืม
มันก็จะแค่ว่ามันเป็นการสื่อสารที่ที่ดีนะที่
อืมอืม
ที่มันชัดอะว่าสะดุดเราหนึ่งเราต้องรู้สึกก่อนว่าเรารู้สึกอะไรกันแน่กับกับสิ่งที่เราได้รับมาเนาะ
อืม อืม อืม
สองอะไรของเขาล่ะที่ทำให้เรารู้สึกแบบนี้พฤติกรรมอะไรของเขาไม่ใช่ตัวตนของเขานะพฤติกรรมของเขาที่ทำให้เรารู้สึกแบบนี้
อืม อืม อือฮึ
และสามแล้วเราอยากให้เขาแก้ยังไงอะ
อืม
อืม
โอ้โฮ อย่างวันนี้พี่ว่าดีมากเลยครับ อย่างชิว คิดว่าคุณ คุณผู้ฟังน่า น่าจะได้อะไรเยอะแหละว่าสิ่งหนึ่งก็คืออย่างที่น้องเค้กบอกนะ บางที Toxic Parent เนี่ยมันไม่ได้เกิดจากพฤติกรรมที่เป็นแบบนี้นานๆ แต่มันเป็นแค่ช่วงหนึ่งของพฤติกรรมเนาะ
อืม
พี่อยากสรุปให้ฟังก็คือว่าอย่างแรกคือบ้านควรจะเป็นที่ปลอดภัยสำหรับเขา
อือฮึ อืม
ไม่ควรเป็นที่ที่เขาไม่อยากกลับ
ใช่
อย่างที่สองคืออย่าคาดหวัง บ่อยครั้งเราเอาความคาดหวังของพ่อและแม่เนี่ยใส่ให้เขา
ค่ะ
เนาะ อยากให้ลูกเป็นนักฟุตบอลใช่ไหม <laughs> ก็
อืม
ก็พยายามจะบอกว่า เออ ฉันเป็นไม่ได้ อ่า
เออเธอเป็นแทนหน่อย
ลูกเธอเป็นแทนหน่อยนะจริงบางทีลูกอยากจะเป็นอย่างอื่นก็ได้นะครับ
อืม ใช
อ่ย่างที่สามคือพ่อแม่วางตัวให้สมกับเป็น
พ่อแม่
พ่อแม่
อืม
และถ้าอยากจะสื่อสารกับลูกที่ดี อยากให้ลูกมีพฤติกรรมที่ดีหนึ่งคือ I message เลย หนึ่ง
อืม
รู้สึกก่อน
อืม
ตอนนั้นรู้สึกอะไร
รู้สึกยังไง
พฤติกรรม
ใช่พฤติกรรมของเขา
สาม คืออยากให้แก้ไขยังไง
ถูกต้องค่ะ
ถ้าทั้งหมดเหล่านี้เราสามารถสื่อสารได้และทำเป็นวัฒนธรรมในครอบครัวได้เนี่ย
อืม
พี่เชื่อว่าไอ้ Toxic Parent เนี่ยมันอาจจะเกิดแหละ แต่มันจะไม่ใช่เป็นเป็นปัญหาในครอบครัว
ใช
เพราะทุกอย่างมันสื่อสารได้ดี
่ ใช่
สุดท้ายครับ ถ้ามีพ่อแม่ฟังอยู่หรือลูกที่ฟังอยู่ น้องเค้กอยากฝากอะไร
คือเค้กต้องบอกก่อนว่าแม้แต่ตัวเค้กเองอะเค้กก็เค้กก็โตมากับบางพฤติกรรมของพ่อแม่ที่มัน
อืม
toxic ถูกไหม
อืม
คือคือมันไม่มีใครที่จะสามารถที่จะอยู่ในครอบครัวที่ perfect อะ
อืม
เพราะทุกคนอ่ะพระเจ้าก็บอกเราทุกคนเป็นเป็นคนบาปเนาะ
อืม
ลูกเองก็อาจจะต้องช่วยพ่อแม่ด้วย คือบางอย่างแบบ
อืม
ให้แต่พ่อแม่ทำฝ่ายเดียวไม่ได้เนาะ
อืม
ลูกก็ต้องเหมือนช่วยที่จะไม่ toxic ลูก ไม่เป็นลูกที่
อืม
toxic กับพ่อแม่ด้วยเช่นกันอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
หรือเรามองไม่ตรงกันอะการสื่อสารสำคัญที่สุด
อืม อืม
คือเรายังไม่ไม่ต้องตัดสินว่าใครถูกใครผิดแต่ว่า
อืม อืม
เราเรารับฟังความคิดเห็นกันก่อนแบบเนี้ยเค้กว่า อันเนี้ยมันจะลดความ toxic
อืม
ได้เยอะเลยไม่ว่าจะ toxic พ่อเอ่อความ toxic ของพ่อแม่หรือความ toxic ของลูกอะไรแบบเนี้ย
อืม
อืม
ที่สำคัญมันจะลดในเรื่องของ generation gap ไปด้วยถ้าเราสื่อสารกันบ่อยๆ
ใช่ถ้าสื่อสารใช่ค่ะอืมเพราะเพราะตอนนี้เค้กว่าปัญหามันอยู่ที่ว่า
อืม
ลูกก็จะคิดว่าไม่อยากคุยละ เพราะคุยไปก็ไม่เข้าใจ
อืม คุยไปก็เท่านั้น
เออ คุยไปก็ไม่เข้าใจเปลืองน้ำลายอะไรอย่างเงี้ย
เออ
พ่อแม่ก็มองว่าโหทำไมลูกมันดื้อด้าน
อืม
มันถูกล้างสมองนะ มันนู่นนี่นั่นนะทำไมถึงไม่เป็นคนเคารพผู้ใหญ่หรืออะไรอย่างเงี้ย
อืม อืม อืม
ซึ่งบางทีมันมันโอเคมันมันอาจจะอยู่ที่แค่การสื่อสารอะไรอย่างเงี้ย
อืม
อืม
อืม โอเค ขอบคุณน้องเค้กมากครับ วันนี้คิดว่าเป็นประโยชน์เนาะได้มาพูดคุยกัน และเชื่อว่าหลายคนที่เป็นพ่อแม่รวมถึงลูกด้วย ลูกด้วยเนี่ยน่าจะเป็นประโยชน์เช่นเดียวกันวันนี้ขอบคุณน้องเค้กมากนะครับ แล้วกลับมาพบกับสถานีนานาได้ใหม่ใน topic ต่อไป สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ รายการสถานีนานา เพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะคะ